พี่รุ่นไหนดี มันยังน่าใช้ไหมตัวไหนไปต่อได้นานกว่ากัน ก็เลยนำมาเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้ดูกัน อายุจริงๆ เขาห่างกันอยู่ประมาณ 2 ปี นั่นหมายความว่า iPhone จะเก่ากว่า Samsung จะใหม่กว่า ทีนี้เรื่องของการกันน้ำทั้งคู่รองรับ IP68 เหมือนกันทั้งคู่ครับ แต่ว่าณปัจจุบันที่เปิดตัวมาได้นานแล้วเนี่ย เรื่องของซีลยาง เรื่องของกาวกันน้ำต่างๆนานา มันย่อมเสื่อมสภาพแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้นำไปจุ่มน้ำไม่แนะนำให้นำไปลุยน้ำในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อของตัว iPhone จะเป็น Lightning 2.0 ครับ ส่วนของ Samsung S23 Ultra เนี่ยจะเป็น USB Type C 3.2 ครับ ในจุดนี้ Samsung Galaxy S23 Ultra ยังไงก็ได้เปรียบกว่าในด้านของเทคโนโลยี หน้าจอเนี่ยของตัว iPhone 13 ProMax จะมีขนาดอยู่ที่ 6.7 นิ้ว ส่วน Samsung จะเป็น 6.8 นิ้ว ซึ่งขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยครับ แล้วแต่ความชอบเลย แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันใกล้เคียงกันนะ ตัวไหนก็ได้เลย ความละเอียดของ iPhone จะเป็น Full HD Plus แต่ถ้าเป็นของ Samsung เนี่ยเขาจะเป็น 2K iPhone จะเป็น Ceramic Shield Glass ของ Samsung จะเป็น Corning Gorilla Glass Victus 2 ความแข็งทนทานพอๆกันเลย iPhone เนี่ยเขาจะมีระบบสแกนหน้าก็คือ Face ID แต่ว่าถ้าเป็นของ Samsung เขาจะเป็น Fingerprint Under Display ก็คือเป็นแบบ Ultra Sonic ครับ ซึ่งระบบความปลอดภัยเนี่ยเรียกว่าเทียบเท่าดีเหมือนกันทั้งคู่ สแกนลายนิ้วมือใต้จอเนี่ยมันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ อันนี้โดยส่วนตัวผมนะ จอของ iPhone จะเป็น Super Retina HDR OLED 120 Hz รองรับ HDR Dolby Vision ส่วน Samsung เขาจะเป็น Dynamic AMOLED 2X 120 Hz รองรับ HDR10 Plus Peak Brightness ของ iPhone เนี่ยจะอยู่ที่ 1,200 nits ครับ ถ้าเป็น Samsung เนี่ยจะอยู่ที่ 1,750 nits ครับ ซึ่ง Peak Brightness ของ Samsung จะมีมากกว่านั่นเอง แต่จากที่ได้ไปลองใช้กลางแจ้งโดยรวมของทั้งคู่เนี่ยสู้แสงแดดได้ดีไม่ได้แตกต่างกันเลย ดูหนัง 1 ชั่วโมง เสียง 50%แสง 50%ครับ แบตเตอรี่ของทั้งคู่เนี่ยลดไปเท่ากันเลยครับ อยู่ที่ 8%ทั้งที่ iPhone สุขภาพแบตก็เสื่อมแล้วนะครับ ของ Samsung เนี่ยไม่ได้เสื่อมนะ แต่ว่าด้วยการกินพลังงานของหน้าจอของฮาร์ดแวร์ของ Android ระบบเนี่ยมันกินมากกว่าอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้โอเค same same ไม่ได้ลดมากเกินไป ไม่ได้อึดมากจนเกินไปก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกัน ในส่วนของลำโพงครับ ตรงนี้ให้ลำโพงมาเป็นสเตอริโอคู่เหมือนกันครับ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงเทียบกันดูว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับ
You only want me when you're drunk and feeling lonely. Don't text me things you don't mean. You know I'll fall for it once and again. You keep me guessing, And you keep on messing with me. Am I just another girl to you? Just another girl. I'm always stressing and begging your love, boy. I'm craving. No baby, 말해줘 지금. 보고 싶다고 해줘. 날 사랑한다고 해줘. You don't know a damn thing. 넌 내 맘 모르잖아. Quit playing with my feelings, you don't ever know. I just keep going back. I'm falling for you. I just keep going back. I'm falling, I'm falling.
내 모든 혼란스러운 signals 어디로 가는지 몰라. 내 옆에 너만 있으면 되는데 근데 가끔은 나도 묻게 돼. 들고 again I feel like a fool. 또 바보처럼 행동하네. 나 흥분하지 않겠다고 했으면서도 네가 외로웠던 건 몰랐어. 서로 못된 말을 뱉어만 하게 돼. Got me feeling bad now. 속마음을 숨길 때면 아마 죽을 때까지 너 사랑할 것 같아. You're the only one I'm feeling.
보고 싶다고 해줘.
iPhone13ProMax เขาจะมาพร้อมกับระบบ iOS 15 ซึ่งปัจจุบันก็ใช้เป็น iOS 18 แล้วก็รองรับ iOS 26 ที่กำลังจะมานี้ด้วย ส่วนของ Samsung Galaxy S23 Ultra เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ Android 13 ซึ่งปัจจุบันจะใช้เป็น Android 15 แล้วก็รองรับ One UI 7 ซึ่งจะได้ฟีเจอร์ AI อะไรมาครบถ้วนหมดทุกอย่าง ในขณะที่ iPhone ก็กำลังจะได้ UI ใหม่ที่เป็น iOS 26 ที่ดูดีมากๆ เป็นการเปลี่ยนครั้งใหญ่เลย ซึ่งผมบอกแบบนี้ว่าทั้งคู่เนี่ยมีอนาคตทั้งคู่ ชิปเซตของ iPhone13ProMax จะเป็น Apple A15 Bionic ครับ S23 Ultra จะเป็น Snapdragon 8 Gen 2 ซึ่งทั้งคู่มีความแรงที่เหลือๆมากๆเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นอดีตเรือธงตกรุ่นแล้วก็ตามแต่ความแรงก็ถือว่ายังแรงมากๆ รองรับ 5G เหมือนกันทั้งคู่เลยนะ ผล test ของตัว Geekbench 6 ครับ คะแนนของ CPU เนี่ย iPhone Single Core เนี่ยจะได้อยู่ที่ 2,434 ครับ ในขณะที่ Samsung เนี่ยจะได้อยู่ที่ 2,050 ก็ถือว่าช้ากว่านั่นเอง Multi Core ของ iPhone ครับ ก็จะอยู่ที่ 5,989 แต่ถ้าเป็น Samsung เนี่ยจะอยู่ที่ 5,426 ก็ถือว่าช้ากว่านั่นแหละ พอมาเป็นคะแนน GPU เนี่ย iPhone ก็มีคะแนนอยู่ที่ 21,634 ในขณะที่ Samsung เนี่ยจะมีคะแนนอยู่ที่ 250 ครับ แรมแล้วก็ความจุเริ่มต้นของทั้งคู่เนาะของ iPhone 13 Pro Max เขาจะให้มา RAM 6 ครับ แล้วก็ความจุเริ่มต้น 128 กิก แต่ถ้าเป็น Samsung Galaxy S23 Ultra RAM เริ่มต้นจะให้มา 8 กิก ความจุเริ่มต้นจะให้มา 256 กิก ก็ถือว่าเยอะกว่า การใช้งานยืดหยุ่นกว่า เก็บแอป เก็บรูปภาพ เก็บไฟล์ได้มากกว่านั่นเอง ผมมองว่าถ้าคุณเป็นคนที่ใช้โหลดแอปเยอะๆ ใช้เรื่องของการเก็บภาพไฟล์วิดีโอต่างๆนานาเยอะๆเนี่ย เก็บข้อมูลเยอะๆ ผมว่า Samsung ยังไงก็ชนะในสุดจุดนี้ไป ทีนี้วัด performance ในเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างครับ เกม ROV ครับทั้งคู่นะ ปรับกราฟิกได้สูงสุดเหมือนกันทั้งคู่ แล้วก็รองรับที่ 60 เฟรมครับ iPhone 13 Pro Max ครับ แบตเตอรี่ลดไป 26%ครับ อุณหภูมิจาก 30 องศาขึ้นไปเป็น 41.9 องศา ในขณะที่ Galaxy S23 Ultra เนี่ย แบตเตอรี่ลดไป 16%ซึ่งอึดกว่านะครับ แล้วก็อุณหภูมิจาก 31 องศาขึ้นมาเป็น 37.6 องศา ก็ร้อนน้อยกว่าเช่นเดียวกัน มันก็เป็นอาการประจำแบรนด์อยู่ดีนะครับ ที่ iPhone เนี่ยเขาจะร้อนมากกว่า แต่ในส่วนของการเล่นจริง ๆ เรื่องของการเล่นเนี่ยผมว่าลื่นไหลไม่ได้แพ้กันเลยทั้งคู่ แต่ในเรื่องของการ Touch Sampling ผมยังให้ภาษีของ iPhone Touch ติดนิ้วกว่า PUBG เนี่ยปรับกราฟิกได้เหมือนกันทั้งคู่เลยครับ คือปรับกราฟิกได้ 3 แบบก็คือ Ultra HDR จะได้ frame rate Ultra ถ้าปรับกราฟิก HDR จะได้ frame rate Extreme ปรับกราฟิก Smooth จะได้ frame rate ที่ Ultra Extreme 120 เฟรม ก็เลยเลือกเป็นแบบ 120 เฟรมเหมือนกันทั้งคู่เลยนะ 1 ชั่วโมงของ iPhone 13 Pro Max แบตเตอรี่ลดไป 36%อุณหภูมิจาก 30 องศาขึ้นไปเป็น 43 องศา ถือว่าร้อน พอมาเทียบกับ S23 Ultra เนี่ยแบตเตอรี่ลดไป 34%ก็อึดกว่า 2%อุณหภูมิจาก 30 องศาขึ้นไปเป็น 41.1 องศา ก็ถือว่าร้อนใกล้เคียงกันอาจจะร้อนน้อยกว่าประมาณ 2 องศาเท่านั้นเองนะครับ ผมมองว่าใกล้เคียงกันมากเลยนะสำหรับ 2 รุ่นนี้สำหรับการปรับ setting แบบนี้ ความแรงในระดับนี้เรื่องการยิงการเล่นต่างๆนาลื่นไหลทั้งคู่ Call of Duty ครับ ปรับกราฟิกได้ใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเกิดปรับกราฟิก Medium จะได้ frame rate Ultra 120 เฟรมเหมือนกันทั้งคู่ แต่ถ้าปรับกราฟิกเอา frame rate Max นะ iPhone จะปรับได้แค่ Very High ส่วน Samsung จะปรับได้เป็น Max เลย เพราะฉะนั้น Samsung จะปรับได้สูงกว่าในค่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็น Medium เหมือนกันเนี่ยก็ปรับได้ Ultra 120 เฟรมเหมือนกันก็ผมก็เลือกเป็น 120 เฟรมเหมือนกันนะครับ 1 ชั่วโมงเนี่ยของ iPhone นะแบตเตอรี่จะลดไป 23%อุณหภูมิ 30 องศาขึ้นไปเป็น 37.8 องศา ในขณะที่ Galaxy S23 Ultra เนี่ยแบตเตอรี่ลดไป 26%ส่วนอุณหภูมิจาก 30 องศาขึ้นไปเป็น 40.2 องศา พอมาเป็นเกมนี้เนี่ยกลายเป็นว่า Samsung กินแบตเตอรี่มากกว่า 3%แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยสูงกว่าประมาณ 2 องศานะครับ ก็สลับกันเนาะกับเกม PUBG นะครับ เกมนี้ก็ iPhone ก็จะจัดการพลังงานกับความร้อนได้ดีกว่าซะอย่างนั้นนะครับ แต่ในแง่ของการเล่นน่ะลื่นไหลดีเหมือนกันทั้งคู่ไม่ได้แตกต่างกันเลย รุ่นไหนก็ได้เลย Asphalt Legends Unite ครับ ปรับกราฟิกสุดทั้งคู่เลยนะ iPhone เนี่ยจะรองรับอยู่ที่ 60 เฟรม แต่ว่า Galaxy S23 Ultra ครับเขารองรับ frame rate ได้สูงถึง 96 frame rate ครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่แปลกๆ งงๆ เหมือนกันนะ 1 ชั่วโมงเนี่ย iPhone แบตเตอรี่ลดไป 21%ครับ ส่วนอุณหภูมิจาก 30 องศาขึ้นไปเป็น 38.5 องศา ก็ถือว่าร้อนกว่า Galaxy S23 Ultra แบตเตอรี่ลดไป 30%ด้วยที่ frame rate มันเบิ้ลขึ้นไปสูง แล้วก็อุณหภูมิ 30 องศาขึ้นมาเป็น 35.4 องศา กลายเป็นความร้อนน้อยกว่าซะอย่างนั้น ถือว่าจัดการความร้อนได้ดีครับ แต่แบตเตอรี่ก็สูงขึ้นกว่าด้วยที่ค่า frame rate มันมากกว่านั่นเองนะครับ Genshin Impact ครับ ทั้งคู่ปรับการตั้งค่า default เดิมที่เขาปรับมาให้เนี่ย จะเป็น medium ครับ แล้วก็ frame rate อยู่ที่ 30 เฟรมเหมือนกันทั้งคู่เลยครับ iPhone 1 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไป 15%อุณหภูมิจาก 30 องศาขึ้นไปเป็น 36.7 องศา ในขณะที่ Galaxy S23 Ultra ครับ แบตเตอรี่ลดไปมากกว่าครับ 28%แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยจาก 30 องศาขึ้นไปเป็น 38.1 องศา กลายเป็นว่าเกมเนี้ย iPhone ครับทำ performance ได้ดีกว่าในทุกๆด้านเลย ก็แปลกเหมือนกันนะที่ Samsung เกมนี้จะกินพลังงานแล้วก็ความร้อนที่มากกว่านั่นเอง ทีนี้มาในส่วนของ part ของกล้องกันบ้างครับ iPhone 13 Pro Max เนี่ยจะให้ความละเอียดไปอยู่ที่ 12 ล้าน f 1.5 ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่1ส่วน 1.7 ก็ถือว่าเล็ก มีชิปเซ็นเซอร์ OIS ในตัวเลนส์ด้วย ของ S23 Ultra ความละเอียด 200 ล้านครับ f 1.7 แล้วก็ขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่กว่าครับ อยู่ที่1ส่วน 1.3 ครับ มี OIS ในตัวเช่นเดียวกันครับ เลนส์ telephoto ครับ ของตัว iPhone จะเป็น 12 ล้าน f 2.8 เป็น Optical แบบ 3 เท่า แล้วก็มี OIS ด้วย Galaxy S23 Ultra เนี่ยจะเป็นเลนส์ telephoto 10 ล้าน f 2.4 แบบ Optical 3 เท่าเช่นเดียวกันครับ มี OIS ในตัวเหมือนกัน แล้วก็มีเลนส์เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือ Periscope 10 ล้านพิกเซล f 4.9 ครับ มี OIS ในตัวแล้วเป็น Optical แบบซูม 10 เท่านั่นเอง Ultra Wide เนี่ยจะเป็น 12 ล้านเหมือนกันทั้งคู่ครับ ของ iPhone จะเป็น f 1.8 ของ Samsung จะเป็น f 2.2 มุมมองใกล้เคียงกันครับ อยู่ที่ 13มิลลิเมตรแล้วก็เป็น 110 องศาเหมือนกัน Auto Focus เหมือนกัน แต่ขนาดเซ็นเซอร์ของตัว Samsung จะใหญ่กว่า การอัดวิดีโอกล้องหลังครับ iPhone จะได้เป็น 4K 60 แล้วก็รองรับ ProRes ด้วย แต่ว่าของ Samsung เนี่ยเขาจะอัดได้ที่ 8K แล้วก็รองรับที่ 4K 60 ด้วยเช่นเดียวกัน กล้องหน้าครับ iPhone จะเป็น 12 ล้าน f 2.2 อัดวิดีโอ 4K 60 ของ Samsung ก็จะเป็น 12 ล้านเหมือนกัน f 2.2 อัดวิดีโอที่ 4K 60 เฟรมเช่นเดียวกัน กล้องหน้านะ soft อ่อนนุ่มเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า iPhone เนี่ยจะสว่างกว่านิดหน่อยนะ แล้วก็มุมมองเนี่ยแคบกว่านะครับ ถ้าถ่ายในโหมด Portrait นะ ตัดขอบเนี่ยละลายหลังทำได้ดีไม่ได้แพ้กันครับ กลางคืนครับ การ slow speed shutter เนี่ยผมว่าพอกันนะ แต่ว่า iPhone เนี่ยเขาจะมี contrast ที่ค่อนข้างจัดกว่านะครับทำให้ตัวแบบเนี่ยดูสว่างแล้วก็มีสีอิ่มกว่าทำได้ดีเนี่ยเหมือนกันทั้งคู่ครับ เอาจริงๆเนี่ยเรียกว่าไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ใช้งานได้ทั้งคู่อ่ะ การอัดวิดีโอครับ 4K 60 เฟรมเนี่ย iPhone เนี่ย contrast จะจัดกว่า หน้าขาวสว่างมากกว่าครับ S23 Ultra เนี่ยจะเน้นเฉลี่ยทั้งภาพแล้วก็การวัดแสงเนี่ยผมว่าพอๆกันนะ ไม่ได้วูบวาบครับ กันสั่น frame rate เนี่ย ทำได้นิ่งเหมือนกันทั้งคู่ครับ กลางคืนเนี่ย S23 Ultra จะมี noise ที่มากกว่า iPhone นิดหน่อยครับ สีสันของ S23 Ultra จะออกเพี้ยนๆหน่อย โดยรวมผมว่า iPhone จะเก็บอาการได้ค่อนข้างดีกว่าครับ กล้องหลังเลนส์หลักครับ รายละเอียดดีไม่แพ้กันครับ ต่างกันที่โทนของสีแล้วก็white balance S23 Ultra เนี่ยถ่ายได้ใกล้กว่าทำให้ได้องค์ประกอบภาพที่สวยแล้วก็ละลายหลังได้ดีกว่านะ สีสันของ S23 Ultra ก็โดดเด้งมากกว่าด้วย ถ่ายอาหารเนี่ยจบหลังกล้องได้มากกว่า iPhone iPhone นี่ต้องไปแต่งต่อต้องนำไปทำต่อ ภาพวิวนี่มีความใกล้เคียงกันนะ ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่ แต่แตกต่างแค่บางภาพบางจังหวะเท่านั้นครับ โดยรวมถ้าเน้นจบหลังกล้องผมว่า S23 Ultra ก็จะได้เปรียบมากกว่า เลนส์ Ultra Wide ครับ iPhone จะติดไปทางอมฟ้าหน่อยๆครับ ส่วน S23 Ultra จะติดทางอมเหลืองกว่า ซึ่งแสงจริงเนี่ยผมว่ามีความใกล้เคียงกับ S23 Ultra มากกว่านะ มุมมอง iPhone จะกว้างกว่าหน่อยครับ เพราะว่าถ่ายในระยะ 0.5x ส่วน S23 Ultra จะเป็น 0.6x ครับ S23 Ultra Contrast ก็จัดกว่านิดหน่อยด้วยทำให้ภาพเนี่ยมีมิติมากกว่า iPhone iPhone ก็จะเน้น soft อ่อนนุ่มมากกว่า มี auto focus ครับ ใช้งานได้ดีไม่แพ้กันเลย Portrait ครับ สีสันเนี่ยเหมือนเลนส์หลักเลยนะ S23 Ultra ก็จะติดทางอมเหลือง iPhone ก็จะติดทางอมฟ้าครับ Skin tone ผมว่า iPhone 13 Pro Max เนี่ยจะ soft อ่อนนุ่มมากกว่าครับ S23 Ultra จะเน้นสีสันที่อิ่มกว่า แต่ก็ soft เหมือนกันนะ ตัดขอบได้เนียนเหมือนกันทั้งคู่ครับ จะมีบางภาพที่ iPhone จะติดเหลืองทั้งภาพไปเลย โดยรวมเรื่องของ skin tone สีสันในทุกสถานการณ์นะ ผมว่า S23 Ultra ค่อนข้างที่จะคงที่มากกว่าครับ Night Mode ครับ เก็บรายละเอียดแสงสีสันได้ดีเหมือนกัน แทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลย ใช้รุ่นไหนก็ได้เลยทำได้ดีทั้งเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ Ultra Wide เลยนะ iPhone จะออกทางฟุ้งๆมากกว่าหน่อยนะครับ ส่วน S23 Ultra ก็จะเก็บไฮไลท์ได้ดีกว่า สีสันอิ่มกว่านิดหน่อย ด้วยที่ slow speed shutter นานกว่าด้วยนะครับ iPhone เนี่ยแทบจะไม่ slow เลยดีกว่านะครับ เหมือนใช้โหมด auto ในเรื่องของ part การซูมครับ ตรงนี้ไม่ต้องสืบเลยว่า iPhone เนี่ยจะด้อยกว่า เพราะว่าระยะของเลนส์ optical เขาจะได้แค่ 3 เท่า ส่วนของ S23 Ultra เนี่ยเขาจะมี periscope ที่เป็นซูม 10 เท่ามาให้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการซูมไกล และคุณภาพในการซูมไกลที่คมกว่ายังไง S23 Ultra ก็ได้เปรียบมากกว่าเห็นๆอยู่แล้ว การถ่ายภาพ macro เนี่ยผมว่าทำได้ดีทั้งคู่นะครับ อันนี้ผมว่าสูสีกันไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยยะขนาดนั้น ก็อาจจะแตกต่างกันเรื่องของสีสันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง เลือกใช้รุ่นไหนก็ได้เลยครับสำหรับการถ่ายภาพ macro นะวิดีโอ ในกล้องหลังเนี่ย Samsung ก็จะได้เปรียบด้วยที่ความละเอียดได้มากกว่าถึง 8K 30 เฟรม แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้ไปใช้ 4K 60 เฟรม ผมว่ามีความใกล้เคียงกันมาก ทำได้ดีเหมือนกันทั้งคู่เลยนะ เอาจริงๆแทบไม่ได้เรียกว่าไม่ได้แพ้กันเลยดีกว่า สีสันของ iPhone 13 Pro Max เนี่ยสว่างไปทางฟ้ามากกว่า S23 Ultra ก็จะติดเหลืองนิดหน่อย ความ smooth กันสั่นเนี่ยผมว่าทำได้ดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ การอัดเสียง auto focus ก็พอๆกันนะครับ อันนี้ผมว่ารุ่นไหนก็ได้นะ กลางคืนเนี่ยทำได้ดีเหมือนกันครับ แต่ว่า S23 Ultra จะเก็บไฮไลท์แล้วก็เฉลี่ยแสงได้ดีกว่า iPhone นะ iPhone 13 Pro Max Contrast ค่อนข้างจัดกว่าทำให้ตัวแบบเนี่ยสว่างกว่า โดยรวมผมว่าทำได้ดีเหมือนกันแหละนะ ไม่มีภาพย้วยภาพซ้อนทั้งคู่เลยนะ Ultra Wide ครับทำได้ดีเหมือนเลนส์หลักเลยครับ iPhone ก็จะติดทางฟ้า Samsung ก็จะติดทางเหลือง มุมมองของ iPhone จะกว้างกว่านิดหน่อยครับ สีสันของ S23 Ultra จะสดอิ่มมากกว่า กลางคืนเนี่ย iPhone จะฟุ้งแล้วก็วุ้นนิดหน่อยครับ ส่วน S23 Ultra จะสดอิ่มคมมากกว่า ส่วนตัวนะผมชอบ S23 Ultra มากกว่านะในที่แสงน้อยครับ ในส่วนของภาครับสัญญาณ Wi-Fi ครับ iPhone จะให้มาเป็น Wi-Fi 6 ครับ แต่ว่า Samsung Galaxy S23 Ultra จะให้มาเป็น Wi-Fi 6E จากผลทดสอบผมบอกเลยนะว่า Samsung จับสัญญาณได้ดีกว่า และรับรอง speed ได้ค่อนข้างสูงกว่า เรียกว่าเต็ม max ของ speed เน็ตที่บ้านผมเลย ในขณะที่ iPhone เนี่ยจะรับ speed เน็ตได้แค่ครึ่งเดียวของการดาวน์โหลด ซึ่งเห็นเลยว่าความแรงของการรับ speed Wi-Fi อ่ะซัมซุงดีกว่าเห็นบลูทูธของ iPhone จะเป็น 5.0 ถ้าเป็น Samsung จะเป็น 5.3 ครับ ถ้าในแง่ของตัวเลขในฝั่งของ Samsung ก็จะมีภาษีที่ดีกว่า แต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของระบบ Ecosystem ในเรื่องของระบบ iOS ที่มัน seamless อยู่แล้ว low latency ต่ำอยู่แล้ว ผมมองว่ามันอาจจะใกล้เคียงกันในเรื่องของการเชื่อมต่อเผลอๆ iPhone อาจจะกินกว่าในหลาย ๆ ส่วนด้วย เพราะว่าจากที่ผมได้ทดลองในเรื่องของการเชื่อมต่อกับหูฟัง การเล่นเกม เกมโหมดต่างๆนานา ผมยังรู้สึกว่า iPhone เนี่ยค่าหน่วง latency ได้ดีกว่า ไวกว่า การจับดาวเทียมพอๆกันนะทั้งคู่ เพราะว่าทั้งคู่เขาจะไม่ได้มีดาวเทียมในฝั่งของจีนเลยทำให้การจับสัญญาณการนำทางเนี่ยเรียกว่าเสมอๆกันเลยก็ได้ ก็อาจจะมีเพี้ยนบ้างในที่ทับซ้อนในที่พื้นที่ที่มันทับซ้อนกัน แต่ว่าถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้ทับซ้อนมากอย่างเช่น อยู่ในที่โล่งแจ้งอยู่ต่างจังหวัด หรือเขตปริมณฑลก็สามารถที่จะนำทางได้แม่นยำครับ แบตเตอรี่ของตัว iPhone เนี่ยจะมีอยู่ที่ 4,352 มิลลิแอมป์ส่วนของ Galaxy S23 Ultra จะอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ในจุดนี้ผมมองว่าใกล้เคียงกัน เพราะว่า iPhone ถึงแม้ว่าแบตเตอรี่จะน้อยกว่า แต่การจัดการพลังงานหลาย ๆ ส่วนก็ดีกว่า ในส่วนของรองรับเรื่องของการชาร์จเนี่ยผมว่า Samsung ก็ยังรองรับวัตต์ได้ค่อนข้างสูงกว่าอยู่ที่ 45 วัตต์ ส่วน iPhone อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 20 วัตต์ แต่ว่าในเรื่องของการชาร์จไร้สายเนี่ย MagSafe ได้อยู่ที่ 15 วัตต์ครับ ในขณะที่ Samsung ก็รองรับ Wireless Charge อยู่ที่ 15 วัตต์เช่นเดียวกัน Samsung เขาจะได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งคือเขาสามารถที่จะ reverse charge ได้ 4.5 วัตต์นะครับให้อุปกรณ์อื่นๆได้ เทคโนโลยีในเรื่องของการยืดหยุ่นเนี่ยของตัว S23 Ultra ก็ค่อนข้างยืดหยุ่นกว่านะครับมีหนำซ้ำยังมีปากกามาให้ด้วยครับ นี่คือจุดเด่นของเขานะ ซึ่งปากกาของเขาทำได้ค่อนข้างหลากหลายอย่างมาก จดเขียนได้ ใช้ร่วมกับ AI ได้ ใช้กดเป็นรีโมทในการถ่ายรูปได้ เหนือกว่าแน่ๆ มีปากกามาให้ด้วยเนาะ แต่ถ้าใครไม่ได้ใช้ ใครอยากได้ระบบที่ดีเสถียร ผมว่า iPhone ก็ยังเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจอยู่ ใครที่ใช้ระบบ Ecosystem ของ Apple อยู่แล้ว ผมว่า iPhone13ProMax ในยุคปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจอยู่นั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่าทั้งคู่เป็นมือถือที่คุ้มค่าและสุดมากๆในระบบของตัวเอง พิจารณาในเรื่องของการซื้อมือถือมือสองที่ตกรุ่นมาแล้วเนี่ยสุขภาพแบตเรื่องของซีลยางกันน้ำเรื่องของหน้าจอ บางทีก็เจอจอเขียวมั่งจอเป็นเส้นมั่งอะไรมั่งก็แล้วแต่ก็ระวังกันไว้ณจุดนี้ด้วย รับได้คุณก็จัดไป ก็ถ้าใครมี feedback ยังไง มีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันไว้ที่ใต้คลิปได้ละกันนะสำหรับวันนี้ผมและตัว iPhone13ProMax Samsung Galaxy S23 Ultra ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ